ในที่สุดก็ถึงวันที่คนที่อยากใช้ AI อย่างปลอดภัยรอคอยกับ Ollama ในเครื่องสำหรับคนที่อยากรันโมเดล AI แบบ local เนาะเมื่อก่อนเราต้องดาวน์โหลด Ollama ดาวน์โหลดโมเดลมา แล้วเอาโมเดลเนี้ยไปรันผ่านแอปอื่น Ollama มีแอปของตัวเองแล้วครับทุกคน นี่เราโหลดมาหน้าตาแบบนี้เลยมีทั้ง macOS แล้วก็ Windows ด้วยนะ หน้าตา clean clean เข้ามาถึงผมถามว่า Ollama คืออะไรเนาะถ้าใครเห็นเมื่อกี้ ถ้ายังไม่ได้โหลดโมเดล เดี๋ยวมันจะให้เราโหลดโมเดล โมเดลตอนนี้มีอยู่ประมาณเท่านี้ ซึ่งจริงๆ Gemma 3 27B นี่คือใช้ภาษาไทยได้เก่งมากแล้วนะทุกคน เห็นไหมมันก็จะไปคิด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 นึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันมาตอบนะ เนี่ยก็ออกมาแล้วจะช้านิดนึงนะครับ ดูภาษาไทย จริงๆ แค่ Gemma 4B ตัวนี้เนาะมันก็ใช้ได้แล้วนะครับ แม้ว่าไซส์มันจะเล็กขนาดนี้เนาะ ถ้าดูจากข้อมูลเว็บไซต์นะครับ เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดโมเดลได้ง่ายขึ้นนะ Chat with file ได้ด้วย คือเราสามารถโยนไฟล์ drag and drop ไฟล์ลงไปได้นะ แล้วเราก็สามารถบอกได้ด้วยว่ารับ context ได้ยาวแค่ไหน แล้วก็เป็น multimodal support ด้วยนะครับ อย่าง Gemma อย่างเงี้ย เป็น multimodal เราสามารถโยนภาพไปแล้วให้มันอ่านภาพได้สำหรับคนที่รอมานานมากว่าจะใช้ AI ยังไงให้ปลอดภัย รัน local ในเครื่องแบบง่ายๆ Ollama ทำให้มันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปลองโหลดกันได้ที่ ollama.com